พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบร,รมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวทั่วประเทศไว้เป็นคนไข้ในพระบร,รมราชานุเคราะห์ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปงกรรัศมีโชตมหาวชิโรตามางกูลสิริวิวลราชกุมารทรงเสียพระราชาลือไทยและทรงเสียพระไทยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและทรงห่วงใยผู้ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หมู่ลนนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งหน่วยสงคเคราะห์เคลื่อนที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเหตุแผ่นดินไหวบริเวณเขตจ,จตุจักรกรุงเทพมหานครเพื่อให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่โดยสนับสนุนอาหารกล่องน้ำดื่มและจัดเต็นท์อำนวยการสสำหรับรองรับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวจำนวนสามหลัง ซึ่งล่าสุดในวันนี้หมูลนิธิได้สนับสนุนเครื่องดื่มและของใช้ที่จําเป็นเพิ่มเติมโดยมีเจ้าหน้าที่หมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การดูแลอย่างเต็มที่ทั้งนี้ผู้ที่มีจิตอาสาที่สนใจจะมาบริจาคสิ่งของในบริเวณพื้นที่ประสบภัยทางโมูลนิธิมีความประสงค์ที่จะขอรับเป็นผ้าเย็นน้ำเกลือแร่และน้ำหวาน